สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ดิฉันอมราแกงคำตุย ขอมาประกาศข่าวในช่วง เสือกเรื่องชาวบ้าน เสือกเรื่องเพื่อน เสือกเรื่องของคุณ เสือกยันเรื่องของเพื่อนบ้าน วันนี้นะคะดิฉันมีข่าวจะมาบอก ไม่ว่าใครจะอะไรยังไงบอกไว้เลยค่ะ ความสวยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าจะโควิดมา ไม่ว่าจะบ้านป่วย เอ้ยไม่ใช่ ไม่ว่าจะบ้านพัง หรือว่าเศรษฐกิจจะล่มจมขนาดไหนเราก็ต้องสวย ผมทรงฟาร่างูเห่าอย่างดิฉัน ก็อยู่ได้ทุกเทศกาลอยู่ได้ทุกบ้านเมือง ไม่ว่าจะเขตไหนอำเภอไหนดิฉันก็จับใจแล้วก็เด่นมาก ดังนั้นท่านผู้ชมทั้งหลายจงสวยทุกวันนะคะตอนนี้เนี่ยดิฉันรู้เรื่องชาวบ้านมาก็เยอะ ไม่ว่าคนนั้นจะไปแอบกินไข่งูเห่า หรือคนนี้จะไปกินแอบกินไข่ผัวเพื่อน ฟาร่างูเห่าเราก็ยังรอดค่ะเอ๊ะแต่MadamPamว่าไม่น่าจะรอดนะคะ ดูหน้าแล้ว บืดลาหูอมขนาดนี้เนี่ย ไปดูกันดีกว่าไหมคะว่าแต่งหน้าอย่างไรวันนี้ให้ขึ้นกล้อง ดูซิกล้องยังติดติดดับดับปุบปับปุบปับเลยค่ะคุณขา เอาเป็นว่าตามกันไปดูเลยแล้วกันค่ะ ว่าแต่งหน้าอย่างไรให้สวยขึ้นกล้อง แต่ผมส่งฟาร่างูเห่านี่พักก่อนนะคะอมราแกงคำตุยสวัสดีค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาแต่งหน้ากันอย่างไรให้ขึ้นกล้อง บอกไว้เลยว่าหลายคนเนี่ยมักจะมีปัญหา แล้วหลายคนก็จะบอกว่าMadamPamคะแล้วถ้าเกิดว่าหนู shading ไม่หนักเนี่ยมันจะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาลองทำให้ดูกันในวันนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นจะสวยขึ้นกล้องก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องติดสติกเกอร์ตาสองชั้นกันขายของไปอีกอ่ะติดไปค่ะ แล้วหลายคนก็บอกว่าMadamPamคะ ระหว่างแต่งเข้มแล้วสวยกับแต่งใสๆแล้วดูเด็กมาดามชอบอันไหนมากกว่าคะใสๆดูเด็กพักไปก่อนค่ะMadamPamขอสวยๆ แน่นๆ เป๊ะๆเพราะอะไรคะMadamPamอยากเป็นนางพญาค่ะ อยากเป็นนางพญาปวกเหรอคะอ๋อเปล่าค่ะ พอดีว่าผัวให้กินขาโต๊ะเรื่อยๆเราก็เลยอยากจะเป็นนางพญานะคะเพราะบางทีเนี่ยคนจะได้หาเออขาโต๊ะมาให้กินจะได้ไม่ต้องหาเองนะคะเพราะว่านางพญาเขาไม่ออกไปไหนก็เลยอ้วนเป็นหมูอยู่อย่างนี้นะคะ <laughs> อ่ะติดสกอตเทปค่ะหนึ่งแพ็คสามร้อยบาทไปก่อนอ่ะแล้วใครที่มีปัญหาว่าหน้าเหี่ยวหน้าย่อนนะคะ ในการทาแป้งเดี๋ยวดูคลิปนี้คุณจะรู้ค่ะ อ่ะและสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องทาแป้งแล้วเป็นคราบแต่งหน้าแล้วไม่สวยเราจะทำอย่างไรอ่ะก่อนอื่นค่ะ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่คุณรู้สึกว่าพอเวลาทารองพื้นแล้วมันเหนียวเหนอะหนะและที่สำคัญเนี่ยอาจจะมีรอยยับรอยตีนการอยย่อนเนี่ยเราก็ทาครีมบำรุงไปก่อนพอเราทาครีมบำรุงไปก่อนแล้วรอให้ซึมซาบเข้าใบหน้า แล้วค่อยทารองพื้นหรือจะไม่ทาก็ได้ แต่ให้หน้าเหนียวเหนียวเข้าไว้เรามาใช้แป้งป๊อปกันค่ะวันนี้เนี่ยแป้งที่MadamPamรู้สึกได้เลยว่าทาแล้วมันขึ้นกล้องไม่วอกไม่เทาแต่ขาวหน้ามนชวนมอง เอ ออ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เรามาใช้รองพื้นตัวนี้นะคะ เราทาไปบางๆทั่วใบหน้าค่ะ เพราะว่าใครหลายคนที่มีปัญหาปกปิดเนี่ยควรใช้รองพื้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีแค่ปัญหารอยเหี่ยวย่นเนี่ยทาครีมบำรุงพอเพราะผู้หญิงวัยสามสิบไปแล้วเนี่ยคืออะไรคะหน้าไม่ผลิตคอลลาเจนแล้วค่ะ ผลิตได้แต่ซิลิโคนค่ะ ซื้อตังค์แล้วอัดซิลิโคนเข้าไปค่ะถามว่าอะไรซิลิโคนกับโบท็อกช่วยหน้าเราตึงได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าหน้าตึงอย่างเดียวไม่พอเราต้องปกปิดรอยผีรอยสิวรอยแผลเป็นจากการแบบว่าใช้ชีวิตมาสามสิบปีอีดอกบีบสิวมากกว่าสามสิบครั้ง <laughs> เอาจริงๆเนี่ยบีบไปประมาณ สามพัน ครั้งนะคะอ้าวเราก็จะมีรอยสิวรอยแผลเป็นเมื่อวานเนี่ยก็ไปบีบสิวมาอีกแล้วอีแพมอีแพมหยุดได้ไหมไม่ได้ค่ะมีสิวตรงไหนปุ๊บเอาเข็มแทงปุ๊บจิ้มจิ้มจิ้มเลยค่ะอ่ะทาไปนะคะทั่วใบหน้าค่ะด้วยการกดย้ำว่าด้วยการกดนะคะวันนี้เราเลือกใช้ของมิลเล่อ่ะกดกดกดไปบางๆเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าแป้งดีเนี่ยมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วรองพื้นดีมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งแต่ถ้าหน้าไม่มีปัญหาเหี้ยอะไรเลยก็ทาแป้งได้เลยค่ะอ่ะกดกดกดไปนะคะด้วยพับของจานฟูค่ะกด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 ไปค่ะเห็นไหมดูดิเออสวยแล้วจ้ายังยังซิดแชร์มาดามแพมขาเอากดกดกดไปด้วยนะคะรอยคล้ำรอยหมองจากการที่เราอายุมากขึ้นแล้วพอเวลานอนตะคงนอนตะแคงหรืออะไรก็แล้วแต่เลือดมันไปข้างบริเวณรอบดวงตาหรือว่าร่องแก้มขอบปากร่องน้ำหมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้รองพื้นเนี่ยจัดการปกปิดไปนะคะและใครที่มีฝ้าก็ปกปิดได้เช่นเดียวกันค่ะเอาละตอนนี้เนี่ยทารองพื้นมาเรียบร้อยแล้วมาดามแพมขาทำอย่างไรคะเราก็ทาแป้งสิคะไว้อย่างนี้ได้อย่างไรติดขนาดนี้โอ้โหบ้านเราร้อนเป็นสังขยาเมื่อค่ะเรามาใช้แป้งป๊อปค่ะแป้งป๊อปวันนี้เนี่ยเราจะบอกไว้เลยว่าเราใช้เบอร์ศูนย์สองค่ะแป้งป๊อปก็คือแป้งที่พี่ป๊อปนะคะนักข่าว ที เอ็น เอ็น นะคะได้ผลิตขึ้นมาแล้วในในช่องอ่ะเขาใช้กันทั้งช่องเลยนะเรารู้สึกว่าลดมากซึ่งเบอร์ศูนย์สองเนี่ยเป็นสีของแบบว่าผู้ชายก็ใช้ได้นะคะแนะนำว่าผู้ชายใช้เบอร์ศูนย์สองแล้วผู้หญิงที่มีผิวสองสีหรือผิวคล้ำเหมือนมาดามแพมเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะเพราะว่าอะไรเรารู้สึกว่าเฮ้ยทาแล้วมันเนียนอ่ะเดี๋ยวให้ดูสองข้างนี่สีเบอร์ศูนย์หนึ่งเนี่ยแพมท้ายแม่ผัวสำหรับคนผิวขาวนะคะไม่มีปัญหาสภาพผิวอะไรใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยไม่ต้องปกปิดอะไรเยอะเราแนะนำว่าให้ใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งอ่ะเราใช้พับนะคะกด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 ไปซึ่งแป้งป๊อปเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยพอมันทาแล้วหน้ามันเนียนเห็นปะข้างนี้เนี่ยเราจะทาแล้วมันจะมีรอยยับรอยย่นอยู่แต่พอแป้งตัวนี้เนี่ยมันไม่หนาจนเกินงามและมันผสมผงเพชรโอ้ รวยเนาะ <laughs> แป้งป๊อปนี่ดูนะคะตัวนี้เนี่ยกดกดกดไปเลยค่ะรอยสิวรอยแผลเป็นรอยหมองคล้ำก็จะหายไปเลยอ่ะดูเราทาให้ดูซีกหนึ่งเพื่อที่คุณจะได้เปรียบเทียบว่าหน้าข้างที่ทาแล้วกับไม่ได้ทาเห็นไหมเนียนเรียบแล้วก็ดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นมีปัญหาว่ารอยสิวรอยแผลเป็นเยอะขนาดไหนปกปิดได้นวลเนียนและไม่เหี่ยวย่นพร้อมกับกันแดด เอส พี เอฟ สามสิบ บวกบวกบวกค่ะ และหลังจากนั้นความสวยความโดดความเด้งต้องอยู่คู่กับ MadamPam MadamPam คะใช้เบอร์ศูนย์สองเนี่ยหน้าไม่ดำเหรอคะดูสิคะทาไปทามาหน้าเริ่มขาวแล้วค่ะสำหรับใครที่กลัวหน้าหมองคล้ำนะคะแนะนำว่าให้ซื้อเบอร์ศูนย์หนึ่งไว้ด้วยถามว่าเพราะอะไร จะได้ไม่บ่นว่าหน้าดำแต่ถามว่าดำไหมมันก็ไม่ดำนะแล้วก็ไม่เทาด้วยเพราะว่าแป้งเนี่ยค่อยๆปรับเข้าสู่สภาพผิวแล้วทำให้ผิวคุณเนี่ยโปร่งแสงโปร่งใสแล้วก็หน้าเป๊ะขึ้นและหลังจากนั้นเรามาใช้แปรงขนขโมยช้างแมมมอสที่ผ่านการปลุกเสกอย่างดัดจริตอย่างคู่ควรค่ามากแค่ไหนค่ามากแค่ว่าบอกไว้เลยค่ะว่าคุณต้องมีผัวเพราะแปรงของ MadamPam เอ๊ะเกี่ยวกันหรือเปล่าวะ <laughs> ผ่านการปลุกเสกมาทุกชุดจงรักกูจงหลงกูจงรักแต่กูจงเอาแต่กูจงเยแต่กูจงหลงแต่กูมองว่ากูสวยไม่แต่งหน้ากูก็สวยทำอะไรกูก็สวยนั่งขี้ก็ยังสวยกินข้าวก็ยังสวยหรือด่าผัวก็ยังสวยนั่นนั่นนั่นนี่คือเคล็ดลับของ MadamPam นะคะ <laughs> อ่ะเรามาเปลี่ยนเรื่องกันก่อนอ่ะก่อนอื่นนะคะเราใช้แปรงไฮไลท์ที่อยู่ในเซตเนี่ยอ่ะแล้วกับนี่แป้งป๊อปค่ะนี่ MadamPam ไว้ใจแล้วก็ซื้อใหม่อีกหนึ่งกระปุกตลับที่แล้วแต่งหน้าให้แม่ผัวไปแม่ผัวปลื้มแฮปไปเลยค่ะแม่บอกแม่ขอนะเอาได้ค่ะแม่ผัวค่ะมีของดีเราก็ต้องแบ่งปันซื้อให้แม่ผงแม่ผัวบ้างอะไรบ้างก็ได้อันนี้นี่เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะเรามาใช้เป็นไฮไลท์รอบดวงตาทับไปอีกทีหนึ่งเพื่อลบรอยหมองคล้ำและรอยดำใต้ดวงตาคุณสังเกตอ่ะแล้วเราก็ใช้ทาร่องน้ำหมากด้วยเห็นไหมคะเฮ้ยดูหน้า bright แล้วใครบอกว่าที่มีปัญหาหน้าเทาเนี่ยเพราะอะไรคะเสือกใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งทั้งหน้ารอดไหมอืมไม่รอดนะคะหน้าผงหน้าผากเนี่ยเราก็ต้องให้ไฮไลท์นิดหนึ่งการแต่งหน้าแบบมืออาชีพเนี่ยเราก็ต้องพกไว้ทั้งสองสีนะคะการทาของแป้งป๊อปเนี่ยไม่หนาแต่บอกบอกไว้เลยว่าอยู่ทั้งวันแล้วพอเวลาตอนระหว่างวันเนี่ยเฮ้ยหน้าไม่ด่างหน้าไม่ลอกอะแทบจะไม่ต้องเติมอะไรเลยอันนี้คือสิ่งที่ MadamPam ชอบนะคะในกรณีที่แบบว่าเฮ้ยต้องมาหยิบมาแต่งตลอดอย่างเงี้ยผู้หญิงส่วนใหญ่ไงไปทำงานเนี่ยหน้าเมือกเชียแต่พอที่กลับบ้านเนี่ยโอ้ยสวยชี ตอนนั่งทำงานนี่เงือกนะคะแต่เราเห็นเนี่ยนักข่าวก็สวยๆกันสวยทั้งวันเราก็อยากสวยเหมือนนักข่าวบ้างปะวะดังนั้นเราก็ต้องโมกหน้าต่อไปนะคะกลับไปดูต้นคลิปค่ะหน้าขนาดไหนนะคะนี่ลองดูและสูตรนี้นะคะแนะนำว่าใครที่จะแต่งหน้ารับปริญญาเนี่ยใช้แป้งป๊อปก็อยู่ทนอยู่นานนะคะคุณขาเลิศมากชนะเลิศอืม ป๊อปคอสเมติกค่ะ อ่ะและหลังจากนั้นนะคะเราก็มาใช้ shading ค่ะอ่ะเรามาใช้โทนน้ำตาลอมส้มๆนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าอะไรหลายคนก็จะบอกว่าโทนไหนที่แบบว่า MadamPam คะหนูจะใช้ shading ยังไงดีคะให้หน้าหนูสวยเป๊ะปังเหมือน MadamPam อะค่ะบอกไว้เลยค่ะสีเดียวกับขาหนีบนี่ MadamPam คะขาหนีบ MadamPam สีอะไรนี่เลยค่ะสีนี้เลยค่ะเกือบดำกว่านี้ด้วยซ้ำแต่วันนี้เนี่ยกลัวมันเข้มไงก็เลยแบบว่าเฮ้ยลดเฉดมานิดนึงเอาไฟสาดไฟสาดเอออะไรประมาณนั้นนะคะเอาละค่ะเราซ้อมดูดปากนะคะหนึ่งสองสามอืม นี่แล้วปัดไปอย่างนี้หน้าเราจะได้ดูไม่วอกไม่เทานะคะผู้ชายก็เช่นเดียวกันเนี่ยใช้เฉดดง shading หรือแป้งเบอร์สีเข้มเนี่ยปัดไปที่กรอบหน้าหน้าจะได้ไม่วอกนะคะเทคนิคการขึ้นกล้องค่ะกล้องไหนก็สวยสวยมากสวยที่สุดสวยสวย สวยชิบหายอะไรอย่างนี้อ่ะปัดไปค่ะแล้วเราก็ปัดไปเบาๆนะคะอ่ะนี่เห็นปะแล้วแป้งป๊อปเนี่ยมันดีอยู่อย่างตรงที่ว่าทาปุ๊บหน้าเนียนปั๊บเลยจ้ะทาแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเครื่องสำอางทุกอย่างจะติดอยู่บนใบหน้าเลยเพราะว่าอะไรบางทีเนี่ยแป้งที่มีความแป้งฝุ่นเยอะๆเนี่ยมันจะถามว่าทำให้ติดทนระหว่างวันไหมไม่ติดทนค่ะแต่แป้งป๊อปเนี่ยมันจะปรับแล้วก็กลืนเข้าสู่สภาพผิวพอเวลาเหงื่อออกเล็กน้อยถึงปานกลางเนี่ยหน้าเราก็จะเงาสวยแล้วก็ matte ด้วยในขั้นตอนเดียวนะคะบางทีเนี่ยเงาแบบเกาหลีเงายังไงเงาแบบการใช้แป้งป๊อปค่ะเพราะว่าอะไรมันกลืนเข้าสู่ผิวแต่บางทีเนี่ย เอาอะไรเมือกเมือกมันมันมาทาเนี่ยโอ้ยเดินผ่านเนี่ยมีกอแมงเม่าติดอยู่ที่กองไฟอะค่ะพอหนูเดินผ่านปุ๊บอุ้ยแมงเม่าตอมหน้าแล้วก็แมงเม่าติดอยู่ที่หน้าเลยค่ะเพราะอะไรคะ หน้ามันค่ะดังนั้นนะคะไม่ว่าจะแมงวันตอมหรือยุงตอมเนี่ยบางทีเนี่ยยุงกัดแล้วเกาะติดอยู่ที่หน้าเลยค่ะถามว่าเพราะอะไรคะหน้ามึงเหนียว <laughs> หน้ามียางเยอะเกินไปนะคะดังนั้นเนี่ย bye bye ก่อนนะคะใช้แป้งป๊อปดีกว่านะอืม อ่ะและหลังจากนั้นนะคะเราใช้ blush on เบอร์ศูนย์ห้านะคะอันนี้ของมิเล่เราจะมาใช้เพราะว่าอะไรเพราะสีเนี่ยมันจะแบบว่าค่อนข้างแบบดูใสๆพอทาทับสีน้ำตาลก็จะเป็นส้มใสๆส้มหยุดค่ะ <laughs> ส้มหยุดทำงานค่ะไม่ใช่หยุดอะไรนะคะหยุดทำงานค่ะยังไม่หยุดค่ะอ่ะปัดไปบางๆแล้วคุณจะรู้ได้ว่าหน้าคุณเนี่ยมีมิติมากยิ่งขึ้นแต่ดูใสสุขภาพดีอ่ะสาวๆที่มีอายุมากก็เช่นเดียวกันนะคะบางทีเนี่ยเราจะชอบใช้สีอะไรคะสีส้มดำสีบานเย็น <laughs> บางทีเนี่ยรอดไหมไม่รอดนะคะบางทีเราอาจจะต้องใช้แบบว่าสีชมพูไฟไหม้ที่สีไม่แดงจนเกินไปคือทาแล้วให้ดูหน้าใสๆดีกว่านะคะ อ่ะดูตอนนี้คือรสอะคือดีมากอ่ะหลายคนก็มักจะมีปัญหากับดินสอเขียนขอบตานะคะเขียนอย่างไรไม่ให้เลอะล่ะคะเมื่อกี้เห็นไหม MadamPam เนี่ยเอาแป้งนะคะแตะไปที่ใต้ตาเพื่อเอาความมันออกและรอยหมองคล้ำออกไปนี่ปัดออกไปอย่างนี้นะคะแล้วเขียนคิ้วให้สวยทำยังไงคะนี่เลยค่ะปัดไปที่โหนกคิ้วด้วยค่ะเอาความมันความสังขยาความเมือกเนี่ยค่ะทาไปเลยค่ะปกปิดความเมือกนะคะเรามาใช้ดินสอเขียนขอบตาค่ะสีดำค่ะเขียนไปเลยยี่ห้อใดก็ได้นะคะเอาแต้มไปค่ะถ้าอยากตาโตหน่อยเนี่ยก็เขียนให้ห้อยกว่าตาจริงเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะอ่าดูอ่าเห็นไหมเออแค่นี้แหละแล้วพอเสร็จปุ๊บนี่ทาสีดำไปที่ขอบตาได้ค่ะวันนี้เราจะแบบว่าแต่งหน้าโทนส้มธรรมชาตินะคะสีส้มอมผู้ชาย <laughs> ธรรมชาติตรงไหนคะก็ผู้ชายก็คือผู้ชายที่ธรรมชาติไงคะอยากได้แบบธรรมชาติค่ะ <laughs> อยากได้ผสมพันธุ์แบบวิธีธรรมชาติ <laughs> หิวมากเลยเหรอคะ MadamPam ขาคุณวิทย์ไม่อยู่นะคะตอนนี้เนี่ยไปออกกำลังกายช่วงนี้เป็นผู้ชาย healthy ออกกำลังกายฟิตปังมากทุกวันนะคะเวลาออกกำลังกายทีไรก็คึกคักทุกทีสะกิด MadamPam ก็ไม่อยากจะลุกค่ะเพราะอะไรคะอ๋อพอดีว่าผัวนอนทับอยู่ อ่ะพอเราเขียนขอบตาเรียบร้อยแล้วนะคะ หลายคนก็จะถามว่าทำไมต้องเขียนขอบตาสีดำมันช่วยทำให้ขึ้นกล้อง ยังไงก็รอดยังไงก็เลิศไปที่ไหนเนี่ยตาคือหน้าต่างของหัวใจแต่เปิดไปข้างในเนี่ยเจอแต่ตับไตไส้พุงนะคะ ดังนั้นเราต้องแบบว่าทำให้หน้าเย้ายวนแล้วก็ชวนมองด้วยการทาสีดำไป MadamPam คะมันดูไม่น่ากลัวไปหรอคะนี่เราใช้ค่ะ นี่สีน้ำตาลค่ะ วันนี้เราใช้สีปัดแก้มสีน้ำตาลเนี่ยทาทับไปอ่าทาทับสีดำไปเลยนะคะ แล้วเราจะบอกว่าแป้งป๊อปเนี่ยพอมันกลมกลืนเนี่ยหลายคนบอกว่ามีปัญหาว่าทาตาไม่ค่อยติดมีปัญหานั่นนู่นนี่ทาแป้งเสร็จปุ๊บหน้าเนี่ยมันจะแบบว่ามันไม่รู้มีสารอะไรที่ช่วยนะคะ หรือว่าสารปลุกเสกหรือเปล่า ทาแล้วเรารู้สึกว่าสวยเพราะอะไรมันดูกลมกลืนเป็นผิว หลายครั้งที่แพมบอกว่าคุณคะถ้าคุณหน้าแห้งมีปัญหาเนี่ยคุณใช้น้ำแร่ฉีดบนใบหน้า หรือคุณจะใช้แบบเอ่อกระดาษทิชชู่เปียกซับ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 แต่แป้งตัวนี้คือไม่ต้องซับเลยจ้ะทาไปได้เลยหน้าลดหน้าดีหน้าเสียหน้าเป๊ะมากอีดกหน้าได้เป็นเมีย <laughs> บอกไว้เลยทาไปเลยค่ะคุณขาดูสิคะเนียนไหมเนียนสวยมากไม่ต้องเดินตามหาผู้ชายเลยเนี่ยทาแป้งปุ๊บผู้ชายเดินตามเลยตามทำไรทวงตังค์ <laughs> น้องยังไม่ได้ใช้หนี้นะ <laughs> กู้นอกระบบมา <laughs> MadamPam ขาและหลังจากนั้นใช้สีอะไรคะเราบอกไว้เลยค่ะเป็นสีน้ำตาลเข้มหรือสีดำก็ได้ทาทับไปเลยค่ะอ่ะเราใช้สีน้ำตาลเข้มกับสีดำนะคะผสมกันอ่ะแล้วพอเสร็จปุ๊บทาทับไปที่สีดำที่เปลือกตาเลยค่ะแล้วขยี้ไปให้ฟุ้งนะคะอันนี้คือแบบแต่งง่ายๆโง่ๆเลยค่ะอ่ะดูนี่แต้มไปอย่างนี้นะคะเราพยายามแบบว่าสอนให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจง่าย บารมีไม่มีมารไม่ผจญนี่มอไซค์มาผจญกูอีกแล้วอ่ะแตะไปนะคะสีดำกับสีส้มผสมกันค่ะอ่ะแล้วแตะไปอย่างนี้แล้วปัดให้ฟุ้งค่ะเราจะได้โทน smoky eye เบาๆอ่ะอย่างนี้MadamPam คะมันจะดำไปไหมคะไฟไฟไฟเฮ้อเราต้องแต่งหน้าสู้ไฟอ่ะดูแล้วพยายามเกลี่ยให้เนียนเนียนไว้ก่อนแม่สอนไว้นะจ๊ะแม่แพมสอนจ้ะอ่ะดูนะคะถ้าเข้มไปเราก็ใช้สีน้ำตาลเนี่ยกลบทับไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ blend เพื่อให้มีเบ้าตานะคะเห็นไหมโอ้คือสวยอ่ะดูอย่างเงี้ยอ่าแล้วหลังจากนั้นค่ะใช้สีทองค่ะแตะไปบริเวณตรงกลางดวงตาให้มีแบบว่าความเงาเงานิดหนึ่งอย่าแตะหัวตานะคะถ้าใครแบบว่าตาเหี่ยวแบบตาไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะดูแล้วแตะหัวตาอย่างเงี้ยอ่าเราก็จะได้สีทองแบบว่าเหลือบๆแล้วเป็น smoky eye แบบว่าดูดีมีชาติตระกูลเห็นปะรอด <laughs> MadamPam คะแต่หนูว่าดูยังไม่ขึ้นกล้องนะคะดูเป็นปอบผีเจ้าอะค่ะเออเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอืม <laughs> อ่ะและหลังจากนั้นก็กรีดอายไลเนอร์ได้เลยนะคะ เพราะอะไรคะ ตาตอนนี้เนี่ยคมเรียบร้อยแล้วขอกรีดเป็นเส้นคมๆนะคะอ่ะที่ดวงตาค่ะอ่ะหลายคนมักจะมีปัญหาว่าอยากจะตาคม แต่คมอย่างไรไม่ให้แบบว่าเลอะเทอะแล้วก็เยอะเกินไปนี่อย่างนี้เลยค่ะอ่ะแล้วอายไลเนอร์คุณสามารถจิ้มเป็นจุดไข่ปลาใต้ตาได้ค่ะ เพราะว่าอะไรคะ มันจะทำให้เราดูแบบว่ามีขนตาล่างมากยิ่งขึ้นนะคะ จุดไปเลยค่ะ นี่จุดถี่ก็ดูแบบว่าขนตาถี่เยอะหน่อยนะคะ ถ้าลากเป็นเส้นเลยมันอาจจะดูแข็งๆไปนะคะ นี่คือการอำพรางดวงตานะคะทำให้ดูสวยขึ้นนะคะ อ่ะดู เห็นไหมสองข้างคมขึ้นมาค่ะโลดสวยจะตายเนี่ยพอหน้าเนียนนะทาเลยก็สวยนะคะ <laughs> อ่ะแล้วคนที่ถามมาบอกว่าMadamPamคะหนูเนี่ยอยากจะเขียนคิ้วให้คมคมสวยๆหนูจะทำอย่างไรดีคะอ่ะถ้าเกิดว่าหนูใช้เป็นดินสออย่างนี้นะคะ น้องกรุณาตัดหัวให้มันแหลมๆนิดนึงอันนี้เป็นดินสอเชือกดึงแต่ถ้าเกิดว่าMadamPamคะหนูใช้เป็นดินสอไม้อะค่ะจะทำยังไงคะเหล่าค่ะบางทีเนี่ยโอ้ยทื่อมากทื่อมากถึงอะไรคะนี่ค่ะตื้นจนถึงแบบว่าไม้แล้วค่ะเออMadamPamขอแนะนำนะคะบางทีเนี่ยอาจจะแต่งหน้าไม่เสร็จต้องเข้าโรงพยาบาลก่อนถามว่าเพราะอะไรอุ้ยดินสอทิ่มเข้าตาเหรอคะไม่เกี่ยวค่ะถามว่าเพราะอะไรอ๋อพอดีว่าดินสอเนี่ยมันบาดคิ้วตั้งแต่สองวันที่แล้วนะคะแล้วก็เป็นบาดทะยักนะคะก็เลยเข้าโรงพยาบาล <laughs> สรุปเป็นบาดทะยักตายก่อนแต่งหน้าสวยเสร็จนะคะเราแนะนำว่าถ้าเกิดว่าในกรณีเนี่ยไปหาแบบว่าหัวสลิมอย่างนี้นะคะเอาแต้มไปค่ะเขียนให้คมค่ะและที่สำคัญค่ะใช้แป้งป๊อปนะคะแป้งค่ะแป้งค่ะแป้งค่ะอันนี้เบอร์ศูนย์หนึ่งนะจ๊ะอ่ะแตะไปเอาพู่กันเนี่ยแตะแป้งแล้วทาไปที่คิ้วเอาความมันออกเพราะว่าความมันบนคิ้วเนี่ยโหนกคิ้วมันจะทำให้แบบว่าดินสอมันไม่คมเส้นมันจะแตกมันจะไม่สวยนะคะเอาแป้งลงไปก่อนค่ะMadamPamคะแล้วมันจะเขียนติดแล้วทำก่อนอย่าเยอะมาก <laughs> นะคะเอาแต้มไปค่ะพอบอกว่าเมื่อตะกี้เนี่ยMadamPamคะเนี่ยหนูแต้มจุดไข่ปลาแบบMadamPamแล้วค่ะแต่มันดูไม่เป็นไข่ปลาเลยค่ะมันดูเป็นชาไข่มุกโอ้ย <laughs> เออน้องคะกรุณาใช้แบบเป็นปากกานะคะอย่าใช้แบบที่ว่าเป็นแบบจุ่มอะเป็นแบบจุ่มมันจะทำให้เราควบคุมการทรงตัวของลูกตาไม่ได้ <laughs> นะคะอ่ะเขียนไปให้คมค่ะเส้นล่างให้คมอย่างเดียวนะคะอ่าอย่างนี้อ่ะแล้วถ้าใครไม่มีหางคิ้วค่ะแต้มขึ้นไปด้วยนะคะให้หางคิ้วเนี่ยดูคมหัวคิ้วไม่ต้องคมมากนะคะอ่าดูเห็นไหมอืมแต่แป้งป๊อปเนี่ยใช้ได้ใช้ดีใช้แล้วเด็ดใช้แล้วดังปังมากค่ะคุณขา เอาละค่ะและหลังจากนั้นนะคะเรามาใช้ฝุ่นปัดคิ้วนะคะใช้สีน้ำตาลอ่อนเนี่ยปัดไปที่คิ้วค่ะบางคนเนี่ยบอกว่าหัวคิ้วหนูทื่อเป็นสักกระเบือเลยค่ะแม่ขาทำยังไงดีคะก็ใช้แบบฝุ่นนะคะปัดไปเพราะว่ามันจะได้ทำให้คิ้วเราไม่ดูแข็งจนเกินงามนะคะMadamPamคะคิ้วดูเนี่ยแข็งมากเลยค่ะดูแบบว่าทื่อๆมากเลยค่ะและคิ้วหนาเบอะมากเลยค่ะจะทำอย่างไรดีคะน้องคะกันคิ้วค่ะมีดมีไว้กันคิ้วค่ะ <laughs> มีดกันคิ้วค่ะกันไปเลยค่ะ อย่ารออยู่นะคะ กันไปเลยเพื่อความสวยนะคะ หลายคนบอกว่าหนูไม่กล้ากันค่ะกันแล้วหมดเลยนะคะ หนูไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปได้แล้วค่ะ การกันคิ้วบอกไว้เลยว่ามันกันคิ้วแล้วมันช่วยให้ตาคมขึ้น มันทำให้ดูสวยขึ้น เพราะว่าอะไรคิ้วที่รกทกเลอะเทอะเนี่ยมันจะดูสะอาดขึ้นนะคะ เราอย่าปล่อยให้มันสกปรกอยู่อย่างนั้นอ่าเส้นขนที่มันเลยออกมาล้ำออกมาไม่เป็นทรงเนี่ยมันคือวัชพืช เราต้องถอนมันทิ้ง เราต้องกำจัดมันทิ้งนะคะคุณขาอย่าไว้อย่างนั้นค่ะ MadamPam คะแล้วต้องอื่นล่ะคะ ถ้ามึงจะไว้ก็เรื่องของมึงค่ะถ้าผัวมึงชอบ แต่ถ้าไม่มีผัวเนี่ยไว้อย่างนั้นล่ะค่ะ เพราะอะไรไม่มีคนเปิดดู <laughs> อ่าและหลังจากนั้นนะคะ ก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่าเนี่ยตอนนี้รู้สึกแบบคุณก้องมากอืดขึ้นเต็มกล้องเลย เห็นปะสวยปะสวยนะคะ แล้วเราก็มาใช้แบบว่าสีส้มๆแดงๆทองๆนิดนึงนะคะ ปัดไปที่ใต้ดวงตาเราจะได้ดูแบบว่าเป็นผู้หญิงขี้อายแต่ได้ผัวเพื่อนอะไรอย่างนี้ <laughs> เพราะอะไรผัวเพื่อนชอบแอบมอง เพราะอะไรซิปไม่ได้รูด <laughs> เอาแต้มไปค่ะ แต้มไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะคะ ให้มีสีสันนิดนึงหวานๆอะไรอย่างนี้อ่ะดูสวยปะสวยสวยจะตายอ่ะแล้วถามว่าMadamPamคะ ถามว่าMadamPamทำไมชอบแต่งหน้าจังเลยอ่ะบอกไว้เลยนะคะณปัจจุบันนี้เนี่ยแพมเองเนี่ยคือคนที่แบบว่าอายุ สามสิบ กว่า สี่สิบ เพราะว่าบางทีเนี่ยผู้หญิงอายุเนี่ยพอเลย สามสิบ ปุ๊บเนี่ยพอมีผัวแล้วเริ่มปลง จะไม่แต่งตัวจะไม่แต่งหน้าจะไม่ดูแลตัวเองดังนั้นแพมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ แต่งหน้าและดูแลตัวเองไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณก็สามารถสวยได้ เพราะอะไรคะเพราะMadamPamสวยได้ คุณก็ต้องสวยได้MadamPamมีผัวได้ คุณก็ต้องมีผัวได้ ยิ่งคนที่มีผัวแล้วก็ต้องดูแลแล้วก็ใส่ใจตัวเองมากยิ่งขึ้น นี่เชื่อไหมว่าแป้งป๊อปเนี่ยมันทำให้เราแบบว่าสวยดูดีได้ และถามว่าMadamPamคะหาซื้อที่ไหน หาซื้อได้ตามออนไลน์เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจบริษัท และถ้าใครเนี่ยที่ว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยมาเม้นกันใต้คลิปด้วยนะคะ จะได้แบบว่ารู้ว่าซื้อที่ไหนนะคะ กับแป้งป๊อปค่ะ และที่สำคัญค่ะ นี่ช่อง ที เอ็น เอ็น เนี่ยพี่ป๊อปเนี่ยเขาก็แบบว่าเฮ้ยให้นักข่าวเนี่ยใช้กัน แล้วพอใช้เสร็จปุ๊บติดใจ ไม่ซื้อเลย พอหมดปุ๊บพี่ป๊อปขอหน่อย <laughs> พี่ป๊อปขอหน่อยนะดูสิอีพวกนี้มันลายช่างแต่งหน้าเนี่ยประหยัดตังค์ไปได้เยอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากสวยหน้าใสขึ้นกล้องเนี่ยเราก็ใช้แป้งป๊อปเลยค่ะดูสิฮะเนียนละเอียดไปกับผิวเลยนะคะ ไม่มีปัญหาเลย เห็นไหมตอนแรกMadamPamสวยไหมอืมไม่สวยหน้าเมือกไม่ปังนะคะ ดังนั้นถ้าใครอยากปังจัดเลยค่ะ อย่ารอช้าอ่ะดูติดขนตาปุ๊บสวยเข้าไปอีกนี่ทาปากสีแดงก็น่าจะสวยนะทาปากสีนู้นก็น่าจะสวยนะทาสีอะไรสวยหมดอืมแต่ถามว่าพี่ป๊อปคะถ้าแป้งหมดหนูขอเบิกเหมือนกับนักข่าวได้ไหมคะ อ่าวันนี้เราจะใช้สีส้มนูดเนี่ยทาปากก่อน เอ้ยสีส้มน้ำตาลทาปากก่อนแล้วค่อยมาใช้สีส้มนูดทาทับไปนะคะ การที่เราแบบว่าใช้แป้งป๊อปแล้วเราโอเคเนี่ยบางทีเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่าMadamPam เนี่ยชอบเอาอะไรมาแบบว่ามาล่อตาล่อใจบ้างอ้าวก็ของมันดีเราก็ต้องบอกต่อถูกปะล่ะอ่ะทายค่ะ คือของมันดีของมันน่าใช้ราคาตลับเท่าไหร่ห้าร้อยเก้าสิบแต่ถ้าเกิดว่าซื้อสามตลับ หนึ่งพัน บาทโอ้ยถูกเวอร์ดังนั้นนะคะก็ไปตามหากันดูแล้วกันเนี่ยตอนนี้เนี่ยแพมเนี่ยมีวิธีมัดใจแม่ผัว นอกจากพาไปทำโบท็อกแล้วก็ทำให้ผิวสวยหน้าใสด้วยการใช้แป้งนี่แหละค่ะ แป้งป๊อปแป้งนักข่าวคือเลิศมากนะคะอ่ะเด้อเห็นปะสวย แล้วถามว่าเมื่อกี้เนี่ยMadamPam คะใช้แป้งทาปากทำไมคะก็บอกไว้เลยค่ะปากคล้ำจากการดูดบุหรี่ <laughs> เราก็สามารถใช้แป้งเนี่ยกลบปากได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โทนส้มน้ำตาลเนี่ยไม่ได้หมายความว่าใครจะแต่งแล้วสวยนะคะมันก็ต้องอยู่ที่การแต่งเพราะอะไรคะคนที่ดูช่องMadamPamเนี่ยจะมีผลข้างเคียงคือสวยขึ้นและมีผัวนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะเราสวยขึ้นเราก็จะมีผัวแล้วก็จะเป็นจุดสนใจของสังคมเออเห็นปะล่ะนี่คือผลข้างเคียงของการดูMadamPamนะคะถามว่าช่วงนี้เนี่ยหนูไม่ได้ดูMadamPamเลยเพราะอะไรอ๋อไม่ได้จ่ายค่าอินเทอร์เน็ต <laughs> นะคะอ่ะ ยอดวิวช่องMadamPamเนี่ยจะเยอะตอนช่วงไหนคะมีสปอนเซอร์หลายท่านถามมาเราก็จะบอกไว้เลยนะคะจะเยอะประมาณช่วงเอ่อต้นเดือนและกลางเดือนค่ะพอปลายเดือนเน็ตหมดค่ะไม่มีใครดูกันนะคะดังนั้นถามว่าจะมีคนดูเยอะสุดตอนไหนตอนเน็ตไม่หมดค่ะ <laughs> อาทาลิปสติกสีนูดส้มๆทับไปค่ะ อืมคือสวยเราก็จะได้แบบว่าเล่นโทน undertone สีแบบว่าสวยขึ้นเยอะเลยนะคะเราจะชอบใช้ลิปแบบจิ้มจุ่มอย่างเงี้ยมันจะดูหวานๆดีแล้วก็กลบรอยคล้ำรอยปากดำนะคะบางทีเนี่ยหลายคนบอกว่าหนูไม่ได้ดูดบุหรี่ค่ะหนูดูดแต่บุรุษค่ะจวบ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 นะคะดังนั้นนะคะเราก็สามารถใช้ลิปพวกนี้เนี่ยปกปิดได้และวิธีที่ดีที่สุดทำให้ลิปสติกติดทนมากที่สุดใช้แป้งป๊อปค่ะทาปากแล้วค่อยทาลิปสติกทับไปค่ะรับประกันสวยเลยค่ะ เอาละค่ะและหลังจากนั้นเราก็จะมาสวยกันเพิ่มเติมด้วยการใช้ hair shadow ค่ะหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทปิดหัวล้านหัวเถิกนะคะแต่ตอนนี้หลายคนบอกว่าMadamPamคะหน้าMadamPamเนี่ยเปลี่ยนไปทุกคลิปเลยนะคะใช่ค่ะเพราะโบท็อกมันกลายร่างแล้วนะคะตอนนี้ไม่ได้ทำโบท็อกเลยเปล่าค่ะที่หนูบอกว่าMadamPamหน้าเปลี่ยนคือคลิปนี้ค่ะMadamPamหน้าเหมือนกับพี่เอ๋ปารีนาเลยค่ะ พักก่อน <laughs> ผมทรงนี้อาจจะทำให้MadamPamเนี่ยเหมือนพี่เอ๋ปารีนานะคะอ่ะไม่เป็นไรเหมือนก็ได้ไม่เหมือนก็ได้ <laughs> อ่ะดูแต้มไปนะคะอ่ะแต้มไปค่ะวันก่อนไงแต่งหน้าเป็นพี่บุ๋มรอบนี้กูแต่งเป็นเอ๋ปารีนาค่ะพี่เอ๋ปารีนาค่ะโอ้ <laughs> แต่ละคน อ่ะแต้มไปค่ะ แต้มไปค่ะ หัวล้านผมบางนะคะ ตรงไหนหน้าไม่เป๊ะหน้าไม่ปัง สามารถปังได้ด้วย hair shadow ค่ะ หนึ่งชิ้น สามร้อยบาท แต่ถ้าเกิดว่าอยากหน้าสวยเป๊ะหน้าปังนี่เลยค่ะ แป้งป๊อป แป้งที่นักข่าวใช้กัน สวัสดีค่ะ และแล้วก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้กับดิฉันอมราแกงคำตุย <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้เราจะเป็นผู้สื่อข่าวกันแล้วนะคะ เสือกเรื่องชาวบ้านอย่างเดียวไม่พอจะต้องเสือกว่าใช้อะไรแล้วสวย ใช้แป้งป๊อปสิคะ รับประกันว่าสวยมากเนียนกริบเป๊ะปังอลังเหมือน MadamPam หน้าเนียนสวยยิ่งกว่าค่ะ แต่อย่าดูตัวนะขี้เหร่เหมือนเดิม <laughs> เอาเป็นว่าใครอยากได้ตามกันไปซื้อเลยค่ะ กับแป้งป๊อปบอกไว้เลย MadamPam การันตีค่ะ ว่าของนี้ดีจริงเพราะ MadamPam สวยได้ คุณก็ต้องสวยได้เพราะอะไรคะ ลองใช้แป้งป๊อปแล้วคุณจะรู้ว่าความสวยแค่ลูบครั้งเดียวเป็นอย่างไรลูบคุ้มครั้งเดียวเต็มหน้าคงเป็นไปไม่ได้นะคะ ลูบหลายๆ ครั้งก็สวยกันทั้งหน้าแล้วค่ะ เอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปตามหากันนะ แป้งป๊อปแป้งนักข่าวค่ะ